มป์นี่ก็สามวันดีสี่วันไข้นะฮะเช้าวันนี้ตอนแรกดูเหมือนสถานการณ์จะดีขึ้นหลังจากที่บอกว่าปัญหากับจีนนี่ก็จะ คุยกันเรื่องแรกและเอิร์ธเรื่องไอ้ภาษีจะยังไม่ถึง deadline หนึ่งพฤศจิกาจะพยายามคุยกันกับสีจิ้นผิง แต่เช้าวันนี้อยู่ๆก็มาบอกจะเลิกซื้อเอ่อเลิกขายสิใช่ไหมเลิกขาย
ครับ
ไอ้ถั่วเหลือง
เลิกซื้อน้ำมันเอ่อพืชจากจากจีนตอบโต้จีนที่จะไม่ซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐ
อ่ะ ครับ อืม
เออมันอะไรยังไงหุ้นตกอีกแล้วอาจารย์
อืมครับ <laughs> ครับก็ภาพรวมเนี่ยมันก็บ่งชี้เรื่องของความไม่แน่นอนในเชิงเรื่องของ แนวนโยบายการค้าของทางฝั่งของอเมริกานะครับผมก็เป็นการตอบโต้ไปมากับทางจีนเนอะนะครับผมจริงๆก็เรื่องของการที่ตั้งแต่ ที่ที่มีปัญหามากๆก็คือเรื่องของการขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะที่ประกาศว่าจะขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันที่หนึ่ง
อืม
พฤศจิกาเนี่ยอันนี้จริงๆก็คือตอบโต้ในฝั่งของจีนที่บอกว่าจะมีการเก็บภาษีตัว เอ่อเรียกว่าการคุมการส่งออกและหายากใช่ครับผมครับก็ก็อันนี้ก็ตอบโต้ไปไปช็อตหนึ่งนะครับผมแล้วก็ภาพล่าสุดที่คุณรัชพลพูดไปเนี่ยก็ก็อีกนะครับผมก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเนี่ยมันก็บ่งชี้ว่าความไม่แน่นอนเนี่ยมันยังมีค่อนข้างสูงนะถ้าเผื่อเจรจากันไม่ลงตัวในประเด็นต่างๆแล้วก็เวลามันก็งวดเข้ามานะตามแผนว่าจะ
แร่หายากอืม
เจอกันในปลายเดือนนี้ที่เกาหลีใช่ไหมฮะในระหว่างคุณสีจิ้นผิงกับคุณคุณทรัมป์นะครับผมซึ่งคราวนี้ก็
อืม
จะจะคือคือเรียกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันแล้วว่าเรามองว่าคงวางใจไม่ได้นะครับผมในแง่ของภาพในเรื่องของการค้าอะไรต่างๆเพราะว่าอเมริกาก็ต้องการที่จะได้ทุกอย่างจริงแล้วก็คุณทรัมป์ก็รู้สึกว่าตัวเองมือขึ้นในระดับหนึ่งในช่วงหลังใช่ไหมหลังจากในตัว เรื่องของ มีการที่ให้ทางฝั่งของฮามาสมีการคือเรียกว่าปล่อยตัวประกันออกไปอะไรต่างๆแล้วก็มีการเซ็นสัญญาบินไปทางฝั่งของ
อ่าอ่า
ตะวันออกกลางไปไปไปทำสัญญาอะไรต่างๆนะครับผม ก็ก็ทำให้อาจจะดู ค่อนข้างย่ามใจขึ้นในประเด็นนี้นะครับผมนะก็ก็คงต้องดูในในแง่นั้นนะครับจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยในฝั่งของเมื่อคืนนี้เองจริงแล้ว
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ ก็มีการปรับประมาณการเศรษฐกิจ โลกขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะยิ่งก็คือ มองภาพว่าเพราะว่าเรื่องของสงครามการค้าที่ตอนแรกดูเหมือนว่า ทุกคนเนี่ยมีการปรับตัวได้ใช่ไหมฮะในฝั่งของภาคธุรกิจแล้วก็มีการเร่งการส่งออกก่อนที่เรียกว่า
อืม
front loading อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีแรกมันดีขึ้นแต่ว่าเขาก็เตือนนะถึงแม้เขาจะปรับประมาณการเศรษฐกิจขึ้นนะครับผมจาก สามจุดศูนย์ เป็น สามจุดสอง ของทั้งโลกเนี่ยนะของอเมริกาในจาก หนึ่งจุดเก้า เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถึงแม้เขาจะปรับขึ้นก็ตามแต่ว่าเขาก็ยัง เรียกว่าจับตาในเรื่องของตัว สงครามการค้านะครับผมก็อันนี้เป็นภาพหนึ่งเนอะนะครับผมนะแต่ว่ามันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการที่
อ่า
ตัวเองก็รู้แต่ว่านิสัย
ทาง ราคาน้ำมันที่มันลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยมีทิศทางที่เรียกว่าลดลงนะฮะแล้วก็
อืม
เป็นการส่งสัญญาณที่ทำให้ทางฝั่งของเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยได้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเศรษฐกิจนะครับฉะนั้น
จริงถามว่า
ปัจจัยเนี่ยมันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับปัจจัยของคุณทรัมป์นี่มีทั้ง
ได้เหรอวะ
แง่บวกและแง่ลบที่เราคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับผมนะแล้วก็สถานการณ์ต่างๆเนี่ยเรียกว่า
อืม
ต้องไม่ต้องไม่ต้องเขาก็ได้
ใครทำธุรกิจใคร เป็นนักลงทุนอะไรนี่คงค่อนข้างเหนื่อยนะเพราะว่าคาดการณ์ลำบากมากนะครับผม
จริงๆ
อืม
ได้
จะดีใจจะ
ว่ายาว
เอ้ยสงครามการค้าดูไม่รุนแรงแล้วอะไรต่างๆแต่กลายเป็นว่าเอออีกวันหนึ่งก็กลับมาแรงขึ้นขึ้นมาอีกได้เพราะว่าดูเหมือนจะ
แต่ก็ใส่ แต่ว่า มันก็จะ
อืม
ไม่ลงตัวแล้วแต่ละคนก็ต้องการเอ่อเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆครับผมครับครับ
ที่บ้านเขา
อืม
อืมอืมอืม
แล้วอาจารย์เห็นมีเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องผู้ว่าอ่างานท้าทายของผู้ว่าแบงก์ชาติอาจารย์เอ่อเพิ่มเติมเรื่องนี้ไหมฮะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับครับก็ เอ่อท่านผู้ว่าท่านก็มาเรียกว่า
มีไม่มี
เอ่อเอ่อ
เขา ออก
จะเรียก
ออก
Meet the Press ใช่ไหมก็ Governor Connect อะไรของของเอ่อที่ที่ท่านได้มาเจอในเรื่องของผู้สื่อข่าวเป็นครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็
อืม
ก็คือ
โดยภาพรวมท่านก็
ครับ
โก้
ยังเน้นในเรื่องของการที่
เหมือนกัน
คือเราคงจำกันได้ประชุมมาเอ่อเรื่องว่าท่านรับตำแหน่งมาแปดวันใช่ไหมครับผมผู้ว่าวิทัยนะครับผมก็
อืม
มีการประชุมตัวกนง.นะคณะกรรมการนโยบายการเงินและตอนนั้นก็มีการที่เรียกว่าคงดอกเบี้ยกันไปก็สวนตลาดนะครับของของผมเองอาจจะคาดการณ์
อ่า
ถูกหน่อย <laughs> นะครับผมนะแต่ว่าก็เป็นเสียงส่วนน้อยหมายถึง
คืออยากให้ลงละแต่ว่าเราก็เชื่อว่าเขาก็คงจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
เอ่อ อ
อืม
อืม่
าใช่ตอนนั้นใช่ไหมฮะก็เพราะว่า keyword ที่ท่านท่านพูดว่าต้องการดูแลเสถียรภาพแล้วก็ รวมไปถึงในเรื่องของการที่จะ
รอรอดูผลใช่ไหมฮะอืม
อ่าอ่าใช่ใช่แต่แต่กันนั้นก็ตามในครั้งนี้ค่อนข้างชัดเจนขึ้นท่านท่านก็พูดว่าจะเน้นในเรื่องของนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนะครับผมเพื่อช่วยเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอะไรต่างๆนะครับผมนะก็เอ่อจริงๆรวมไปถึงเรื่องของเอ่อตัวรองผู้ว่าปิตินะก็ไปให้สัมภาษณ์กับทางฝั่งของ สำนักข่าวบลูมเบิร์กก็บอกว่านโยบายการเงินก็พร้อมที่จะผ่อนคลายได้นะครับผมนะก็ก็คงเป็นสัญญาณที่บอกใบ้ว่าครั้งหน้าเนี่ยคงเป็นการลดแล้วล่ะนะครับผมนะแต่ว่าท่านก็จะเน้นนะด้วยความที่ท่านมาจากหมายถึงท่านผู้ว่าท่านมาจากตัวออมสินใช่ไหมท่านก็ที่เป็นธนาคารเพื่อสังคมอะไรต่างๆท่านก็จะเน้นในเรื่องของเครื่องมือเฉพาะจุดต่างๆนะครับผมเรื่องคุณสู้เราช่วยเรื่อง เนก้า เรื่อง Risk Based Based Pricing นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่อง Social เอ เอ็ม ซี นะครับผมของทางฝั่งของที่จะเอาแซมมาเป็น
อืม
หน่วยงานหลักนะครับก็ กำลังคุยกันอยู่กับทางฝั่งของคลังมั้งนะฮะก็ จะแก้หนี้เสียต่ำกว่าแสนบาทให้ลูกหนี้สอง สาม สองถึงสามล้านรายนะครับผมนะก็อันนี้เป็นภาพที่ที่ท่านจะดูอยู่นะฮะรวมไปถึงเรื่องของการที่จะลดหนี้ครัวเรือนนะครับผมก็ยังตั้งเป้าระยะยาวว่าจะให้อยู่ที่ระดับ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแล้วก็ประเด็นอีก ที่สำคัญอีกประเด็นก็คือตัวเรื่องของ ตัว Sovereign Wealth Fund นะฮะกองทุนความมั่งคั่งซึ่งท่านก็บอกว่าไม่ได้มี เรื่องของแนวคิดในการทำอย่างนั้นเพราะว่าไม่ได้ทำให้เรื่องของค่าเงิน
อ่า
มีทิศทางที่เรียกว่าอ่อนค่านะครับผมนะก็
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มองมองภาพเช่นนั้นนะครับผมส่วนเรื่องของค่าเงินบาทที่เรียกว่าแข็งค่าขึ้นตอนนี้ก็แข็งประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็อ่อนลงมาช่วงหลังๆซึ่งตามที่ทางฝั่งของเราไปวิเคราะห์มาก็พบว่าส่วนหนึ่งที่อ่อนค่าก็อย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นผลมาจากญี่ปุ่นด้วยนะครับผมที่
อ่าเพราะตอนนี้เยนมันอ่อนเนาะอาจารย์นะอืม
ได้คุณ ใช่ใช่ใช่ก็เลยอ่อนอ่อนลงบ้าง
ปัญหาการเมืองเขาเหมือนกันนะญี่ญี่ปุ่นเนี่ยอืม
อ่าใช่ใช่ที่ที่เลือกนายกยังได้อ่ายังได้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะพันธมิตรแตกออกมาอะไรต่างๆก็ก็คงต้องติดตามตรงนั้นแต่ว่าของบ้านเราเนี่ยก็ท่านก็บอกว่าเรื่องเอ่อหมายถึงท่านผู้ว่าท่านก็บอกว่าเรื่องของบาทที่แข็งเนี่ย
ครับ
อ่าส่วนหนึ่งก็เกิดการอ่าเรื่องของการที่การซื้อทองออนไลน์อะไรต่างๆมันก็จะทำให้เอ่อเวลาพอทองแพงขึ้นก็มีการขายทองกระดาษเนี่ยออกมาที่เป็นออนไลน์เนี่ยใช่ไหมแล้วก็เอ่อต้องต้องเอามาเรียกว่าระดมเงินบาทขึ้นมามันก็เลยทำให้ราคาเอ่อเรียกว่าความต้องการในเงินบาทเพิ่มขึ้นเป็นตัว
อืม
amplify หรือว่าเป็นตัวที่ทำให้บาทเอ่อเรียกว่ามีมีแรงที่ผลักดันแข็งค่าขึ้นด้วยในช่วงที่ผ่านมาซึ่งไอ้ประเด็นเนี้ยนะครับผมก็ก็อาจจะเอ่อเป็นไปได้ในช่วงสั้นนะครับผมแต่ว่าในมุมใหญ่ของเราเราก็มองภาพว่าจริงๆบาทแข็งเนี่ยก็อย่างที่เคยเรียน
อืม
ทั้งสองท่านและก็ท่านผู้ฟังนะครับผมมาเสมอว่าเรามองภาพว่ามันเป็นผลจากนโยบายการเงินเราที่มันตึงตัวเป็นหลักไอ้ตัวนี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะการที่ตึงตัวกว่าประเทศอื่นๆเนี่ยในภาพยาวเนี่ยบาทมันจะต้องแข็งกว่าที่อื่นอยู่แล้วนะครับผมนะแล้วก็ด้วยภาพเช่นนั้นเนี่ยมันก็ เรื่องของเงินเรื่องของทองคำเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นส่วนส่วนประกอบเล็กน้อยเฉยๆแล้วก็ท่านมองในภาพใหญ่เรื่องของทองคำเนี่ยเรานำเข้ามาเยอะนะฮะในแม้ว่าเราส่งออกไปเยอะอย่างที่เคยได้เรียนคุยไปใช่ไหมฮะว่า
ฮะ
นอกจาก
ครับ
สวิตเซอร์แลนด์แล้วอะไรแล้วแล้วก็ยังกัมพูชาอะไรต่างๆด้วยนะครับผมแต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าไปดูนำเข้าเราก็นำเข้าเยอะมาเหมือนกันมันก็ cancel กันในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมนะถ้าถ้ามองในภาพใหญ่นะแต่ในช่วงสั้นๆเนี่ยก็ปัจจัยอย่างที่ท่านผู้ว่าว่าก็มีผลบ้างนะครับผมฉะนั้นถ้าในมุมที่เรามองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวทองคำซึ่งซึ่งก็เข้าใจว่าต่อไปเขาคงจะคุมเข้มมากขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอาจจะมาดูในเรื่องของการที่ผู้กระทรวงการคลังบอกว่าเอ่อเรื่องของเงินเฟ้อก็เรียกว่า
อืม
ตกต่ำเนี่ยก็เป็นการชั่วคราวแต่ชั่วคราวในสองปีนะนะครับผมก็กว่าจะกลับมาเข้าสู่เป้าหมายในปีเจ็ดสิบนะครับผมแล้วก็บอกว่ามันเป็นผลจากเรื่องของตัว
อ่า
supply ไม่ใช่ตัว demand อะไรต่างๆซึ่งในมุมเราเรามองภาพว่ายังไงก็คือมันก็บ่งชี้ในเรื่องของเศรษฐกิจที่เรียกว่าชะลอตัวระยะยาวซึ่งมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็เกิดจากเรื่องของนโยบายการเงินที่ตึงตัวนะครับผมถ้าไม่มีการแก้ไขมองภาพในภาพใหญ่เนี่ยมันก็แก้ปัญหานี้ไม่ได้นะครับผมอันนี้อันนี้คือภาพที่เรามองครับผมครับ
อืม
อืม ครับ
ครับ
อ่าก็ดูมันผันผวนเหลือเกินนะตอนนี้ก็เลยทำให้ดูเหมือนสินทรัพย์ปลอดภัยที่สุดก็จะเป็นทองคำนะอาจารย์คนก็เลยยัง
นะ โอ้โห
ครับ
มาที่ทองคำเนี่ย
นะ
วันก่อนเราคุยกันบอกน่าจะถึงห้าพันนี่ดูทรงแล้วน่าจะถึงกันนะอาจารย์
ครับ
ก็ก็เป็นไปได้นะครับก็อย่างที่เรียนไปในภาพใหญ่เนี่ยโลกมันมีความปั่นป่วนผันผวนค่อนข้างมากใช่ไหมฮะเราก็มั่นใจอะไรแน่ใจอะไรไม่ได้เลยแต่แต่ที่อาจจะเห็นได้ภาพได้ชัดเจนขึ้นก็คือกระแสเรื่องของการที่ คุณทรัมป์เนี่ยต้องการให้เงินดอลลาร์ในภาพใหญ่เนี่ยเรียกว่า ค่อยๆอ่อนค่าต่อเนื่องเพื่อจะทำให้ตัวเรื่องของรายได้จากการการส่งออกในกลับมาในประเทศเขาเนี่ยยังยังค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมฉะนั้นอันนี้เป็นภาพใหญ่ที่เราคงค่อนข้างดูนะฮะแล้วก็นโยบายการเงินที่ถ้ามองภาพนะฮะยังคงผ่อนคลายต่อเนื่องซึ่งในมุมของเราเนี่ยก็คือมองว่าส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากอิทธิพลแรงกดดันของทรัมป์เข้าไปสู่ในเรื่องของตัวเฟดนะครับผมซึ่งเราก็เห็นสัญญาณมากขึ้น
อืม
นะครับผมก็ ตัวคุณโพเวลก็ยังประธานเฟดก็ยังคงส่งสัญญาณที่จะลดดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับผมนะก็ก็ โดยโดยคำนึงถึงตัวเรื่องของตลาดแรงงานเป็นหลักนะครับผมฉะนั้น ในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงขึ้นมาบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงก็ก็ยอมรับในจุดนี้เพราะว่า คุณทรัมป์ก็สามารถที่จะไปกดดันในตัวเรื่องของราคาน้ำมันให้ให้มันต่ำลงได้ตอนนี้ก็ต่ำกว่าหกสิบแล้วนะฮะในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะครับผมมันก็เป็นตัวกดทำให้
อืมเหลือห้าสิบแปดเองนะไนเมก
ห้าสิบแปดใช่ใช่ก็เลยทำให้ราคาเรื่องของเงินเฟ้ออาจจะไม่ได้สูงขึ้นอย่างเร่งตัวขึ้นมานะฮะแต่ว่าเนี่ยมันก็จะเอ่อ accumulate หรือว่าค่อยๆสะสมสะสมในในสินค้าต่างๆไปเพราะว่าราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ยิ่งความไม่แน่นอนเรื่องของการขึ้นภาษีจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอะไรต่างๆกับกับทางฝั่งของจีนเนี่ยก็เลยทำให้ภาพเหล่านี้เริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นซึ่งถ้า
อืม
all in all หรือภาพในที่สุดทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำให้ดอลลาร์เนี่ยค่อยๆลดทอนความ ความเป็นตัว เงินสกุลกลางของโลกเรื่อยๆนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันก็คือเรายังหาเงินสกุลอื่นๆแทนไม่ได้ฉะนั้น
อืม
ตัวเรื่องของทองคำก็จะก็ยังจะมีเรื่องของการที่เข้ามาถึงมากขึ้นทั้งธนาคารกลางเอ่ยทั้งในแง่ของตัว
กองทุนเอส
ประชาชนเอ่ย
พีดี อาร์ อะไรนะอืม
กองทุนใช่ใช่ใช่ก็จะมีก็จะมีภาพนี้มากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นก็สะสมไว้นะครับผมก็ถ้าเผื่อเราต้องการกระจายความเสี่ยงอะไรแต่ว่าก็อย่างที่เคยเรียนไม่ใช่ว่ามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับผมมันก็เออมัน
อืมอย่า all in อย่า all in อ่า
อย่า all in เออ
<laughs>
ก็ต้องกระจายกระจายความเสี่ยงไว้นะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพที่
ครับ นี่ล่าสุดผมเช็คเช้าวันนี้
ที่คง แนะนำ
spot gold นี่ไป สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญแล้วอาจารย์ บวกบวกกลับมาแล้วก็หลังจากปรับตัวลงไปนิดหน่อยวันก่อนชะลอไปหน่อยนี่ขึ้นมาอีกแล้ว
ครับครับ
สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้ว
ครับครับครับก็เอ่อถ้าในมุมส่วนตัวผมก็
บ้านเราก็น่าจะทะลุหกหมื่นห้าพัน แล้วฮะ
อืมทะลุหกหมื่นห้าไปน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
หกหมื่นห้า
อ่า
นะครับอืม
ครับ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 ก็แต่ก็เนี่ยก็คงก็คงต้องอย่างที่เรียนไปนะครับผมมันมันอาจจะไปได้ต่อเนื่องแต่ว่าก็คงอาจจะอย่าอย่าลงไปทั้งหมดนะครับผมก็กระจายกระจายการลงทุนไว้บ้างนะครับผมนะ